วันนี้เราก็จะพามาดูสเปคแคป S นะครับ หรือแคปเตี้ยนะครับผม คันนี้ก็ทำโปร 29,000 บาทนะครับผมนี่ สีบรอนซ์เงินอีกแล้วนะครับท่าน นี่เลยสเปคแคป S กระจังหน้าจะเป็นสีดำ ไฟหน้าเป็นแบบไฟฮาโลเจนนะครับ ข้างล่างก็มีไฟเลี้ยวนะครับ ไม่มีไฟตัดหมอกนะครับ ลูกค้าขอเพิ่มได้ครับ ไม่แพงครับผม นี่ สเต็ปคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็ก TE 37ก้านตรงนะครับผม มากับยางบางนะครับ นี่ หน้าหลังเลยนะครับ แล้วก็คันนี้เขาเรียกเป็นชุดแต่งสีน้ำเงินทั้งหมดเลยนะครับ ฝาครอบดุมเอยน็อตเอยฝาครอบดิสเอยนะครับ นี่ TE 37ก้านตรงหยอดแดงด้วยนะครับเนี่ยสวยสดงดงามจริงเลยนี่ สเปคแคป S นะครับ คันนี้ก็เดี๋ยวส่งต่างจังหวัดนะครับ ที่ลูกค้าจากต่างจังหวัดมาเลือกซื้อที่เราก็เพราะว่าเราพูดคำไหนคำนั้นครับ 29,000 จบจริงก็คือจบจริงนะครับผม ไม่มีเก็บเพิ่มไม่มีหลอกลูกค้านะครับ นี่ สวยๆ ล้างกันเลี่ยมมากเลยนะครับผมนี่ เป็นไงสเปคแคป S เดี๋ยวให้ดูภายในหน่อยนึงดีกว่า ฟิล์มสวยด้วย ฟิล์มน่าจะ40 คันนี้ฟิล์ม40ปึ๊บ เป็น smart cab แล้ว cab สามารถเปิดได้ด้วยนะฮะเป็นไง cab เปิดได้สวยปะล่ะนี่มาถึงภายใน ภายในก็เป็นวิทยุ1ดินนะครับผม รองรับแผ่นซีดี USB แล้วก็ AUX นะครับผม นี่6 speed เรียบร้อยเกียร์ นี่เป็นไง สวยสดงดงามนะครับ สเปคแคป S นะครับ ส่งต่างจังหวัดครับคันนี้ เลี่ยมเลี่ยมกิบกิบลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรหาเซลล์ไมเคิลได้นะครับผม ก็เดี๋ยวทิ้งลิงก์ไปให้กดลิงก์มาสอบถามมาก่อนก็ได้นะครับ อยู่จังหวัดไหนทักมาคุยกันได้ เรามีส่งไฟแนนซ์บริการถึงที่นะครับ นี่ให้ดูอีกทีหนึ่งเป็นไง สีบรอนซ์เงินมันเงามากเลยนะท่านผู้ชม แม่ดูดิ เห็นความเงาของมันไหมเห็นไหมให้ดูความเงาเป็นไง เงาไหมโคตรเงาเลยเนาะ นี่ โอ้โห แล้วฟิล์มยังหล่อดูดิ เวลาเห็นฟิล์มใสมองเข้าไปตัวรถนี่มันหล่อมากเลยนะ เห็นไหมทุกคน เห็นป่ะเห็นไหมจอดอย่างดีเลย มีคนเฝ้าทั้งสองคนนะมาคนเฝ้ากินแตงโมอยู่ด้วยโห ดูสิ แจ่มๆเลยคันนี้ เนี่ย 29,000 บาทนะครับผม ใช้เงินออกรถแค่นี้เอง ทะเบียนมีให้ ค่าจดทะเบียนนะ ประกันก็มีให้ ล้อแม็กก็ลงให้ จัดทรงก็ฟรี ฟิล์มก็ติดให้อีก ส่งรถถึงที่ โหไม่เอาก็บ้าแล้ว บอกเลย จริงๆ 29,000 ราคานี้มีที่ไหน ดาวมอไซค์ได้เปล่าก็ไม่รู้ 29,000 แต่เรามาดาวรถของเราได้อะ เป็นไง แล้วรถสวยอีกต่างหาก ใช้งานไปเลยยาวๆครับพี่ คันนี้นะฮะ บรรทุกของก็ดี ไว้ทำงานขายของสบายผมบอกเลยคันนี้ เป็นไง ดู ซื้อรถเอาไปต่อทุน เอาไปทำงานได้อีกนะครับ ไม่ใช่แค่โก้เท่ๆไปวันๆนะครับผม ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจก็คลิกลิงก์มาเลย เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่าง 29,000 บาทเท่านั้นนะครับ ขอบคุณครับ